ช่อง Gun and thegang กด subscribe ให้ถึงห้าสิบ sub กด subscribe ตรงนี้ กดไลค์ และ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกดไลค์แชร์ แชร์ถึงห้าสิบ sub กดไลค์กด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  subscribe ไว้นะกด subscribe subscribe กดเลยนะกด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  สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกันแอนเกมช่องเดียว แล้วเรามาเป็นครอบครัวที่แข็งแกร่งที่สุด และวันนี้เอากล้องนี้ดู และวันนี้ทุกคน เรา จะมาดู ปาแปงหรือโค้ชแปงเทควันโด มาดูและเรามาบุกห้องเขา เฮ้ย
เฮ้ยอย่าถ่ายไม่อยากออกสื่อ
และเราจะมาดูว่าเขาใช้ชีวิตในห้องนี้ยังไงและจะแดกข้าวยังไง ขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าอันนี้คือคอนเทนต์ของเราโอเคเราไปดูกันเลย ให้ทักทายกันหน่อยฮะนี่คือแปงเดอะแก๊งหรือโค้ชแปงเทควันโด แล้วเราก็อยู่กับเกมเดอะแก๊งหรือเกมเทหรือเกมมี่บิวตี้ฟูลจูเนียร์
เก่งเทควันโดอะไรอะไร อะไรอะไรจูเนียร์อะไร
และเรากันเดอะแก๊ง
อุ้ย กระดุมขาด
เฮ้ย ตลกอ่ะ
ล่าง แอ่น
เขาโตแล้วยังไม่
เดี๋ยวไปทำเนี้ย
ใช่
อย่าถ่ายเยอะ
ถ้า ถ้าถ้า ถ้าไอ้กันมันลากเลยอะ ลากไปแล้วมีสายโทรศัพท์
จะหาไปไหนเหมือนกัน
แบงค์ไอ้การจะเอาลงนะอันนี้มัน ยูทูบก็ไม่ให้นะ
อันนี้ไม่ได้ถ่าย
ฮะ
อันนี้ไม่อันนี้ไม่ได้ถ่าย
ทำไมทิ้งไปถอนเกงเขาอะ
มันลากกับพื้นมันลากกับพื้นไปแล้ว
ไม่ ไม่ใช่กดอย่างนี้อยู่
ยูทูบก็ไม่ให้ลงนะอนาจาร
โอ กลับห้องไปได้แล้วหยอกหยอก แม่อ๋อน้ำเปล่ามี
ก็เอาไปดิ
เปล่าจะเติมใส่นี่
โอเคทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราถ่ายใหม่นะทุกคน เดี๋ยวเราขอไปนอนกัน และเดี๋ยวมันกิน เดี๋ยวมัน ขอโทษด้วยเพราะนี่คือคอนเทนต์ เดี๋ยวเราเดี๋ยวมันจะแดกข้าวตอนไหน เดี๋ยวค่อยถ่ายตอนนั้น โอเค